ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับสมาชิก Forex นะครับ หรือว่าท่านที่สนใจ การหาเงินด้วย Forex นะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตการทำงานของ อี เอ ของผมนะครับ ที่กำลังรันอยู่นะครับด้วยทุน สองหมื่นเหรียญนะครับ สองหมื่นเหรียญวันนี้ก็กำไรไปแล้วนะครับ สองร้อยสิบเจ็ดเหรียญนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนะครับ สัปดาห์ล่าสุดก็ สองพัน สี่ร้อยหกสิบหก เหรียญครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เริ่มรัน เอ ตัวนี้นะครับ ก็ เจ็ดพันสามร้อยสาม เหรียญนะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วผมก็ได้แจ้งไว้นะครับว่าใครสนใจอยากจะใช้ เอ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการฝากรันนะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็มี สมาชิกนะครับ ก็ฝากเข้ามาแล้วนะครับ ฝากรันมาแล้วสองพอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่ง สองหมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็พอร์ตหนึ่ง หนึ่งแสนเหรียญนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู My เอฟ เอ็กซ์ Book อีกครั้งนะครับสำหรับพอร์ตนี้นะครับที่กำลังรันอยู่นะครับ ก็เติบโตไปแล้วนะครับ เติบโตไปแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เฉลี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันมันรวมทั้งเดือนนะครับ รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็คือหาร สามสิบ เลยนะครับ ก็ สรุปว่าก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับต่อวัน นะครับ สำหรับ อี เอ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเปิดออเดอร์อยู่ที่ เริ่มต้น อ่า ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ดาวดาวของพอร์ตนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกจุดห้าสอง นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต มีอีกพอร์ตหนึ่งครับ เป็นของสมาชิกที่ฝากรันเข้ามานะครับ เป็นพอร์ต สองหมื่น เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เขาขอแบบว่าเริ่มจาก เอ่อ เริ่มจาก Start Order นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตนี้ ก็เวลารันก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ ก็ น่าจะครบเดือนแล้วเหมือนกันครับ เดือนกว่าๆแล้วเหมือนกัน กำไรอยู่ที่วันละ อ่า ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าพอร์ตมันใหญ่นะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ กำไรสะสมตอนนี้ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วดาวดาวนะครับ สามจุดสองเจ็ด ไม่ถึงสี่ด้วยซ้ำนะครับ ดาวดาว เป็นดาวดาวที่ต่ำมากครับ เพราะว่า อ่า สมาชิกเขาขอแบบปลอดภัยสุดๆนะครับ กำไรเท่าไหร่ก็ไม่ว่า แต่ว่าให้ปลอดภัยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ต่อวัน เดือนกว่าๆนะครับ พอร์ตนี้ก็ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ ก็เฉลี่ยน่าจะวันละ ห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ประมาณนั้น เฉลี่ยต่อวัน แล้วก็มีพอร์ตที่ ฝากเข้ามาใหม่นะครับ เป็นพอร์ต หนึ่งแสน เหรียญ เอ่อ พอร์ต หนึ่งแสน เหรียญก็ ตอนนี้ดาวดาวอยู่ที่ สองจุดสี่หก ต่ำมากครับ รันแบบกองทุนกันเลยทีเดียวนะครับ สองจุดสี่หก ยังไม่ถึงห้าเลยนะครับ เพราะว่าพอร์ตกองทุนเนี่ยเขาจำกัด อ่า ดาวดาวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้ยังไม่ถึง ห้า ด้วยซ้ำนะครับ สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำไรอยู่ที่ อันนี้รันไปได้ตั้งแต่วันที่สามเดือนนี้นะครับ วันที่สาม แล้วก็ วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ด สี่วัน สี่วันโตมา สองเปอร์เซ็นต์ วันอันนี้วันหนึ่งก็ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่กำไร สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ เห็นไหมครับ ว่าพอร์ตโตเนี่ย เอ่อ มันทำกำไรได้เยอะนะครับ แล้วก็มันมี อ่า ความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับ เพราะว่ามันมี อ่า เขาเรียกว่าเงินทุนในการไล่นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ อืม ก็ถ้าใคร เห็นแล้วว่า เออ น่าสนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ยัง ยังรับอยู่นะครับ ยังรับฝากดันอยู่ แต่ก็รับจำนวนจำกัดแล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าใครอยากดู My เอฟ เอ็กซ์ Book แบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ